คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยนะครับกับแบบบรรจุภัณฑ์หมี่ซั่วแบบนี้ของเด็ดของดีของจังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยววันนี้เองครับเราจะมาคุยถึงที่มาที่ไปเขาเปิดมาแล้วกี่ปีปัจจุบันมีสูตรอย่างไรกันบ้างกับเจ้าของเลยนะครับทั้งสองท่านเลยครับวันนี้อยู่ในรายการกับเราในช่วงของสรรหามาเล่านะครับท่านแรกนะครับคุณปริทัศน์จันแจ้งนะครับแล้วก็คุณณิชาจันแจ้งนะคุณมิวและคุณอุ้ยนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
สัวัสดี
บสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะสวัสดี
อันนี้ CEO เลยนะ
นี่
ย้อนกลับไปหลังไมค์เมื่อสักครู่
เจ้าของเลย
ผมเคยไปทำรายงานพิเศษของเขา คือเป็นของดีของเด่น ออกทั่วประเทศมีแต่คน request เข้ามากับเรื่องของหมี่ซั่วมังกรทอง
ครับก่อนอื่นนะครับสอบถามก่อนเลยว่า เรานะครับทำหมี่ซั่วมานานกี่ปีจุดเริ่มต้นเป็นอะไรกันบ้างครับ
จุดเริ่มต้นนะครับก็คือผมเนี่ยเป็นลูกชายครับก็คือทำมาจากต่อจากคุณพ่อเนี่ยแหละครับก็คุณพ่อเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเนี่ย25ปีที่แล้วเนี่ยเขาทำมาเนี่ยครับ คือหมี่ซั่วเนี่ยนิยมทานกันน้อยครับในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อืม
แล้วก็
หาทานยาก
หาทานยากครับแล้วก็ ผู้ผลิตอะน้อยมากเลยครับคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะคิดที่จะทำเส้นหมี่ซั่วเนี่ยขึ้นมาครับมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจนะ ผมกล้าการันตี เพราะว่าหลาย ๆ คนเองทั่วประเทศที่ได้ชิมลิ้มลอง
ครับ
ผมยังบอกว่าเทียบเท่ากับเส้นที่ผลิตจากเมืองนอกเมืองในเช่นประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
เส้นราเมนใช่ไหมเหนียวนุ่ม แต่ถามก่อนว่าเทคนิคประกอบที่ขึ้นมาเนี่ยคิดเป็นรูปลักษณ์ที่แตกลายขึ้นมาจากแต่เดิมเอาเริ่มจากอันไหนก่อนที่ original ผลิตภัณฑ์แรก
จะเป็นตัวเส้นสีขาวนี่นะคะ
อา
นี่คือ
ที่ผมถือเมื่อกี้
ดั้งเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ดั้งเดิมเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วที่แตกลายการผลิตขึ้นมาเขาเรียกว่าตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการเนี่ยเกิดจากอะไรหรือว่าเราเอาทำยังไงบ้าง
ก็สมัยนี้เรื่องสุขภาพเริ่มเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
Healthy
ครับ
ใช่ เราก็เลยเอาเนื้อฟักทองมาผสมกับเส้นหมี่
ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชม
อ๋อ
เพิ่ม
จะไม่เห็นอ่ะนี่
อ๋อเป็นสีเหลืองนี่คือเป็นเนื้อฟักทอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอาเนื้อฟักทองมาผสมทำเป็นหมี่ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็ผลตอบรับดี เราก็เลยเพิ่มเป็นใบเตย อัญชัน
ใบเตย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หลายอย่าง
อ๋อไรเบอรี่ไรเบอรี่
ใบเตยใบเตยอยู่นี่ครับ
แต่วันนี้เราเอาใบเตยมานะคะ
ใช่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 
ครับ นี่ครับผู้ชมอันนี้คือแบบรูปแบบเพาะแล้วนี่คือแบบที่แบบลวกมาแล้ว
มีหลายๆอย่างค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือเดี๋ยวนะ
นี่ข้างล่างอันนี้นะครับที่เป็นสีนี่นะฮะ
ขออภัยท่านผู้ชมเป็นแนวระนาบผมกลัวจะไม่เห็นความเงางาม นี่นะฮะ นี่นะฮะกล้องมุมสูงมาเลยครับเจาะได้เต็มที่ คือลักษณะนะครับหนึ่งเส้นไม่อืด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ผมชอบตรงนี้คือเส้นไม่อืดผมเป็นคนชอบบริโภคเส้นเส้นไม่อืดหนึ่งละสองคือมีความเหนียวนุ่ม
ครับ
ตรงนี้เองและถามว่าเราสามารถไปประกอบอาหารชนิดใดได้บ้าง
หลายอย่างเลยค่ะอย่างเด็กๆที่บ้านชอบกินหมูย่าง
หลายอย่างมากเลยครับ อืม
เราก็เป็นหมูย่างบะหมี่หมูย่าง
ครับ
ผัดไทยหมี่ซั่วแล้วก็ที่จะต้องขาดไม่ได้เลยคือหมี่ซั่วทรงเครื่อง
ครับ
ใส่เต้าหู้ใส่กุนเชียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านนี้
ครับ
ทรงเครื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงก่อนในเรื่องของหมี่อย่างที่คุณมินบอกไปเมื่อสักครู่ในคุณสมบัติที่อันนี้คือเป็นส่วนของผู้บริโภคที่แบบอาจซื้อไปรับประทานและอาจจะชอบถามผู้ผลิตกันบ้าง
ครับ
ความแตกต่างในการผลิตหมี่ซั่วของเราเนี่ยแตกต่างจากเจ้าอื่นอย่างไรถึงได้เป็นของขึ้นชื่อของพิษณุโลก
เส้นของเราเนี่ยจะมีความเหนียวความนุ่มครับแล้วก็เส้นที่จะเป็นขาวนวลๆใช่ไหมครับคือกว่าจะได้อย่างงี้มันต้องผ่านกรรมวิธีการต่างๆครับก็คือ
ครับ
อืม
นึ่งภายใน2-3ชั่วโมงเลยครับนึ่งนานครับกว่าจะได้มาเป็นเส้นอย่างงี้เนี่ยยากครับ
ครับ อืม
คือให้คงรูป
<chuckles> ใช่ๆคงรูปไว้ครับยากมาก
อืม
กว่าจะทำได้
ครับ
ครับ
ใช้เวลา
ก็คือมีขั้นตอนมีกระบวนการไม่ใช่ง่ายๆนะครับคือ
ใช้ ใช่ครับ ไม่ใช่ง่ายครับ
ก็คือแตกต่างจากการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวอื่นๆว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมีขั้นตอนมีกระบวนการที่มากกว่าใช่ไหมครับในเรื่องนี้
เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือเขาใช้แป้งข้าวเจ้าแต่เป็นถ้าเป็นเส้นหมี่ซั่วเนี่ยเขาใช้แป้งสาลีครับ
ครับ
อืม
อืมอันนี้คือความแตกต่าง
ครับ ใช่ครับ
อา
เคล็ดลับที่ยังคงคุณภาพ มีวิธีการยังไง
ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี
ครับ
อ่ะหนึ่งละ
ถึงจะขึ้นราคาขนาดไหนก็ต้อง
เลือก คัดสรร
อืมๆครับผม
ใช้แบบเดิม
ครับ
แต่คุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
ครับ
อย่างวัตถุดิบบอกเป็นวัตถุดิบคุณภาพดีเนี่ยเรานำเข้ามาหรือเราเอาจากพื้นที่ไหนหรือจากพิษณุโลกเองหรือยังไงบ้าง
ต้องสั่งนำเข้ามาค่ะ
โอ้สั่งนำเข้า
นะครับ
ใช่ค่ะ
มา
พ่อค้าคนกลางครับ
อย่างแป้งก็ต้องสั่งนำเข้ามา
อืม
แต่ถ้าเราจะรับมาจากเขาเนี่ยคือเราไม่สามารถไปได้เพราะว่าแป้งเนี่ยครับคือนำเข้ามาจากประเทศจีนครับ
ครับๆครับ
โอ้
ใช่แล้วก็คือเราต้องผ่านคนกลางมาเพื่อจะมาบรรจุแล้วก็ซื้อต่อจากเขาครับ
ซื้อย่อยคือนำเข้ามา
อืม
ซื้อย่อย
จำนวนมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ import มาจากจีนเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นั่นหมายความว่ารสชาติเราคือมาจากประเทศต้นกำเนิดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
และอย่างนี้พอตอนนี้เองเนี่ยความต้องการถึงขนาดว่าต่างจังหวัดเขาทราบว่าเป็นของดีของเมืองพิษณุโลกอย่างนี้กำลังการผลิตเรามีการเพิ่มขึ้นไหมแล้วเทคนิคที่เราคิดว่าเป็นของปราณีตนี่เปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืมไม่มีเปลี่ยนเลยค่ะกำลังผลิตเรา
ไม่มีเปลี่ยน
สามารถผลิตตามยอดตามออเดอร์ได้เลยค่ะ
อืมๆ ครับผม
ไม่มีเปลี่ยนค่ะเพราะทุกอย่างมันมี
คือเรา
ชั่วโมงมีอะไรของมันเป็นหมด
อ
เป็น
วินาที
า
สูตร
ใช่
ใช่
คือเทคนิคการทำเนี่ยก็คือยังเป็นแบบรูปแบบเดิมอยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่แพ็กเกจต่างๆเนี่ยเราอาจจะเห็นถึงความทันสมัยบ้างแพ็กเกจน่าหยิบซื้อหาบ้าง
ครับ
ค่ะ
แต่กระบวนในการผลิตเนี่ยเรายังคงอนุรักษ์รูปแบบเดิมไว้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมณปัจจุบันนี้กำลังการผลิตของเราครับต่อวันเนี่ยเราสามารถทำได้เท่าไรบ้างเรามีคนงานมากน้อยขนาดไหนแล้ว
อ่า
ต่อวัน
ต่อวันเนี่ยครับก็คือทำได้ประมาณ400ห่อครับ
400ห่อคือแบบอย่างงี้คือ400ห่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับก็คือแล้วแต่ยอดผู้บริโภคเขาจะสั่งมาเท่าไรอย่างเงี้ยคือผมจะเพิ่มได้อย่างสมมุติวันละ400ถ้าออร์เดอร์สั่งมา1,000อะไรอย่างเงี้ย1,000ห่อเราก็เพิ่มปริมาณการผลิตได้ครับ
อืมๆๆ ครับ อืมครับผมปุ๊บอาครับผม
กลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้าเมื่อมีกำลังการผลิตแล้วกลุ่มลูกค้าใหญ่ของเราตอนนี้คือใครฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่นะตอนเนี้ย
อืม
ฮะ
เมื่อก่อนนี้จะเฉพาะเทศกาลนู่นนั่นเดี๋ยวนี้ก็
อืม
อา
ช่วงนี้ก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้จะกินเฉพาะเทศกาลตรุษจีน
เมื่อก่อน
อืม
ทีกินทีอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนพม่าก็สั่งนะครับผมก็ไปส่งพม่าผมเนี่ยเป็นคนไปส่งเองครับ
อืมๆ อ๋อครับผม
ออกทางฝั่งตะวันตกของประเทศเลย
<chuckles>
<chuckles>
ฝั่งไหนฮะฝั่งแม่สอดหรือกาญจนบุรีฮะ
อ่าฝั่งแม่สอดครับ
โอ
ครับ
้
ครับ
ปัจจุบันยังส่งอยู่ไหมครับ
ก็
ก็โดนโควิดมาก็เงียบเลย
ได้กระทบเหมือน
อ๋
ครับตอนนี้โดน
กันกระทบเหมือน
อ
ผลกระทบมาเยอะเหมือนกันครับ
กัน
แต่ปรากฏว่ากลุ่มในประเทศเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือคนรุ่นใหม่ก็หันมารับประทานมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ตลาดตอนนี้เอง ผมพูดแทนใจประชาชน รู้ว่าคุณภาพดีอย่างนี้เอาละจะควานหาของกินกันละเดินหาเซเว่นเจอไหมหรือไปโมเดิร์นเทรดแบบไหนเราถึงจะเจอกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์ของฝากเรา
อืม
ที่ไหนบ้าง
ยังไม่ได้ก็ตามศูนย์ของฝากต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะเริ่มมีเยอะแล้วก็ถ้าใครได้มาเที่ยวพิษณุโลกก็ขาดไม่ได้เลยคือวัดใหญ่
ครับ อืม
อันนี้เราเจอกันอยู่แล้ววัดใหญ่นี่คือบอกเลย่นะฮะแหล่ง
ใช ค่ะ
ถ้าคนพิษณุโลกจะซื้อ ไปทานซื้อไปฝากแนะนำที่หน่อยเพราะว่าบางทีผมเองเนี่ยผมพูดตรงผมเองนี่แหละจะไปฝากแม่ฝากอะไรเนี่ยควานหายากเหลือเกินนอกจากวัดใหญ่เนี่ยมีที่ไหนอีกใกล้ๆบ้าน
ก็หน้าโรงงานได้เลยโรงงาน
อ้าว
หน้า
ได้เลยค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ
โรงงาน
แล้วก็ตลาดฐานีโรงงานอยู่ซอยพิชัยสงคราม20
โรงงาน ครับผม
ข้างบิ๊กซีเลยครับ
ข้างบิ๊กซี
อืม
ท่านผู้ชมครับบิ๊กซีพิษณุโลกมีแห่งเดียวใช่ไหม
ข้างบิ๊กข้างใช่ครับ
มีที่เดียว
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 ค่ะ
นะฮะ
มีที่เดียว
ข้างบิ๊กซีซอยพิชัยสงคราม20
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ถ้าไม่รู้ไปถามแถวนั้นได้นะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
โรงงานหมี่ซั่วอยู่ไหนเขาชี้เป้าถูกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หน้าโรงงานสนนราคาบอกกันสักนิดหนึ่ง
ก็ห่อละ35 บาทค่ะ
ห่อละ35บาทโอ้เท่านั้น35บาท
ครับ
ห่อหนึ่งเนี่ย นำไปทำเป็นอาหารเนี่ยได้โอ้โหขนาดไหนครับเนี่ย
สามจานนะพี่สาม
3จานเลย
ห้า
จาน
เดี๋ยวผมเทียบดีกว่า
คน
สามจาน
ห่อนี้ถึงไซส์นี้ไหม
อันเนี้ย ประมาณสองห่อ
สองห่อครับ
โอ้แค่
สองห่อ
สองห่อ
สองโอ้โห
สองห่อนี่6คนนะฮะ
สองห่อนี่
สองห่อ
6 คนแล้วนะอย่างเงี้ย
คือ ใหญ่มาก
สองห่อ
แล้ว35บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ไปต่อยอดได้นะฮะส่วนมากนะตอนนี้ที่บอกไปแน่นอนหมี่ซั่วเอาไปผัดหมี่ซั่วเอาไปทำเป็นลักษณะแบบนี้กินกับหมูย่าง
ค่ะ ได้ค่ะ
เขาทำอะไรอีกครับ
ก็เป็นผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้า
แต่ใช้เป็น
ได้หมดเลยเป็นเส้น
เส้น อันนี้แทน
ใช่ค่ะ
มันก็คือจะมี texture มีความเหนียวนุ่ม เนื้อสัมผัสที่มากกว่า
ค่ะ
นะฮะก็นิยมกันนะครับอ่ะตอนนี้ผู้ชมเนี่ยมาดูนี่ด้านอาหารกันบ้างที่เอามาในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีทางด้านของ ผัดหมี่ซั่วด้วยนะฮะอย่างผัดหมี่ซั่วในปัจจุบันเนี่ยร้านอาหารในจังหวัดพิษณุโลกเองเนาะเขาได้เป็นอาหารถิ่นนะครับได้คัดเลือกเป็น1ใน3อาหารถิ่นเมนูอาหารถิ่นนะครับคือผัดหมี่ซั่วก็คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจากของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เขาได้มีการคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นเป็นผัดหมี่ซั่วคิดว่าจะส่งเสริมต่อยอดการขายของเราเนี่ยได้มากขึ้นไหมครับ
ผัดหมี่ซั่ว
น่าจะมากขึ้นนะคะ
มากขึ้นครับ
มากขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับผม เพราะตอนนี้เนาะกระทรวงวัฒนธรรมคุณผู้ชมเขาจะคัดนะ3เมนูอาหารถิ่นนะครับวันนี้เองเนี่ยผมนำ1ใน3ของพิษณุโลกมาเดี๋ยววันศุกร์นี้ของจากจังหวัดนครสวรรค์นะเขาจะมาทั้ง3เมนูเลยมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับอันนี้เป็นผัดหมี่ซั่วนะครับเป็นเมนูอาหารถิ่นนะฮะและก็ข้างๆกันนี่ก็คือเป็นหมี่ซั่วทานกับหมูย่าง
หมูย่างเทริ
ค่ะ
นะครับอ่ะทิ้งท้ายติดต่ออย่างไรได้บ้างนะเบอร์โทรศัพท์คือใครดูเนี่ยอาจจะแบบไม่สามารถมาพิษณุโลกได้แต่อยากสั่ง
ครับผม อยากสั่งซื้อละ
ค่ะ
ซื้อเราส่ง
ส่งค่ะ
ครับช่องทางไหนครับ
ภาคเหนือภาคใต้ส่งหมดเลยนะคะ
ทางไหนได้บ้างครับเชิญครับ
ก็ฝากติดตามทางเพจ เส้นหมี่ซั่วตรามังกรทองนะคะ สั่งน้อยสั่งมากเราส่งหมดค่ะ แล้วก็สั่งได้ทางเบอร์ 0805180501 ค่ะ
คือจะบอกว่าตรงหน้าซองก็ได้นะครับ แต่ถ้ายังไงก็ตามแต่สั่งออนไลน์
ใช่
on-site มาซื้อพิษณุโลกได้ จังหวัดใกล้เคียงได้ เน้นย้ำให้เขาอีกทีหนึ่งครับ ตามเขาเรียกร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมัน
ใช่ค่ะ
ปตท.เจอกันอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
กับอีกทีหนึ่งที่วัดใหญ่หน้าโรงงาน
ค่ะ
และกระจายกันไปตามตลาดสดของจังหวัดพิษณุโลกก็สามารถพบเจอกันได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมทิ้งท้ายให้เชิญชวนคุณผู้ชมที่รับ
ค่ะ
ครับ
ชมรายการของเราอยู่ได้มาอุดหนุนได้มาซื้อสินค้าดีๆแบบนี้หน่อยละกันครับเชิญครับ
ค่ะ ถ้าท่านใดได้มาเที่ยวพิษณุโลกนะคะ อย่าลืมทานเลยนะคะ เส้นหมี่ซั่วของดีเมืองพิษณุโลกเลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ครับผมฝากกันด้วยนะฮะหมี่ซั่วมังกรทองวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ครับหมดเวลาลงกันแล้วนะฮะกับรายการห้องนั่งเล่าครับคุณผู้ชมเองครับถ้าเกิดมีของเด็ดของดีอย่างไรเนี่ยนะฮะอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้มาประชาสัมพันธ์กันเราเปิดโอกาสให้แบบฟรีๆเลยนะครับเพราะกรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับผ่านช่องทางของ NBT North ของเราในรายการห้องนั่งเล่านั่นเองครับวันนี้หมดเวลากันแล้วเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ